อ่าโอเคก็สวัสดีด้วยนะก็ ผมอยู่ในเกม Team Fortress นะอ่าผมว่าผมอัพอะไรมาผมก็เลยประมาณนี้ แล้วก็อัพนี่นะ อัพอัพแค่ช่องเดียวใช่เลยปุ๊บเต็มละละ ละละ เนี่ยเราคุณทำคุณด้วย ก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แบบด่านนี้ คนทำ นี่ คนทำเนี่ย คนทำไม่เก่งมากๆแค่คนเล่นแบบเก่งเนี่ยมีสามสิบเวฟนะเป็นสามสิบเวฟ เนี่ย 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 ดูดู คุณตัวร้อนเลย ไปฮะ โอเค ที่สามละได้ที่สามโอเค ที่สามละโอเคก็สี่ต่อ อัดก็ไม่เยอะนะฮะ อัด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 ไม่เยอะนะฮะ ของอื่นก็แบบจะเร็วมากๆครับลูกระเบิดแล้วมันจะเหลืองเออลง นี่ผมเป็นระบบระบบนะวิธีการทำระบบทำไงครับ อ่ะ ที่เราก็ถึงครับ เดี๋ยวเราเนี่ยระบบนะ เมื่อเป็นระบบปุ๊บ ถ้ากดระบบอีกทีนึง มันก็จะเป็นกลับเป็นคนนะ นี่ผมที่อยากจะบอกนี้ โอเคเนี่ยเล่นตานี้ก็ ก็เพื่อนผมอยู่นะก็เขาจะมาเล่นซอมบี้คือกับผมนะฮะ เดี๋ยวรอสักตาเลยนะ โอเคเดี๋ยวสองสามตานะเขาเรียกเขา โอเคครับกดเลยค่ะเดี๋ยวรอตั้งกดเสร็จนะครับ มาต่อฮะโอเคเหลือหนึ่งโอเคเริ่มละ ที่คนมาตั้งจะระบบเนี่ยโอเคครับรู้ว่านี่ผมดูยังไงครับผมกดทีพีนะ ผมกดทีพีกันเล่นนะในการเล่น แล้วเราจะกลับอยากกลับอ่ะกลับยังไงครับ กลับยังไงครับกลับยังไงอ่ะ แล้วกลับยังไงครับ แล้วกลับยังไงครับ ผมสอนกลับนะ แล้วกลับนะ โอเค จะกลับนะ กดทีวีนะและนี่เป็นทีวีแบบให้เห็นตัวนะโอเคกลับเลย เอฟ พี F เรากด เอฟ พี นะจะกลับเลยครับ ก็อยากไม่ไม่อยากให้เวฟเยอะนะ โอเค ผู้หญิงคิ้วก็ได้สี่สิบละ ตายไม่ตายเพราะด่านนี้มันมันมันไม่ตายหรอกครับเอ้ยมันตายได้แต่คนจะตายน้อยมาก โอเค แต่ไรไฟผมชอบไฟว่ะ ครับ ไม่รู้ที่เอามาเหรอ นั่น มา ฟันก็ฟันอย่างเดียวนะ เดี๋ยวก็ตายแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ครับด่านที่ติดไฟแล้วติดไฟนะ ควันไฟ ไม่ใช่ควันไฟนะ อันนี้เป็นยูของไพโลเยอะที่สุดนะเพราะว่าไพโลมันติดไฟแล้วคน เราทหารพวกคุณไม่ได้ยิงซ้ำก็ เราก็เรียกไอ้ที่เป็นคิวต่อนะไอ้ที่เป็นคิวนะ มันดีก็ได้เหมือนกันนะมันดีฮิวอ่ะได้เอฟเป็นคิวเหมือนกันนะมันดี เอ้ยเอ้ยตายละโอ้โหครั้งแรกเดี๋ยวเราต้องจบโอเคเจอละโอเคมาเอาละเดี๋ยวสักครู่นะ ตันจบกบพอละ นี่จบพอละ โอ้ไอ้สัตว์เลยเดี๋ยวต้องชุบนึงต้องเลยมามา โอเค เราไปเจาะหลังเลยนะ ใครเห็นว่ามี dsp node นะเนี่ยมันออกมาอย่างนี้ช่วยหาวิธีการแก้แต่ผมแก้ไม่ได้นะ ส่งทางแก้มาให้หน่อยนะ ผมแก้ไม่ได้มันแก้มันแก้ไม่ได้นะ หาไม่เจอใครแก้เป็นก็บอกกันหน่อยนะ โอเคขอจบไว้เพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ